พี่ ขอรูปอะไรที่มันสมจริงสมจริงหน่อยเด้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sweet Get Drawing นะฮะเออวันนี้ อะไรที่มันสมจริงสมจริงใช่ปะ อ่า เราเคยดูนี่ปะมันจะเป็น คลิปที่สอนวาดสิ่งของสามมิติอ่ะเออที่มันดูเหมือนสมจริงสมจริงอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาโอเค เริ่มกันเลย นะ อันนี้จะเป็นภาพที่เราร่างมาก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาเราจะมาสอนการร่างภาพอีกทีหนึ่งนะฮะเออ ซึ่งเราร่างภาพมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้เขาเรียกว่าสีฝุ่นนะฮะเออนั่นคือผงคาร์บอนแล้วก็ใช้กับพู่กันจีนในการแรงเงาให้รูปของเราเนี่ย ให้มันดูสมจริงก่อนก่อนที่เราจะไปอ่าไปลงสีกันอีกทีนะอืมนี่เป็นเทคนิคเรียกว่าเทคนิคไหมมันเป็นเทคนิคส่วนตัวที่เราทำคนอื่นอาจจะใส่สีพื้นก่อนค่อยไปทำเงาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะแต่เราทำเงาก่อนแล้วเราค่อยไปใส่สีอีกที่หลังเพราะว่า สีที่เราจะทำมันคือสีน้ำซึ่งมันโปร่งแสงอยู่แล้วเราระบายสีน้ำลงทับลงไปเนี่ยมันก็จะเห็นเงาอยู่แล้วมันก็จะเป็นเงาให้เลยโอเคปะ อ่ะ อ่าและเงาไปเรื่อยๆนะฮะดูจากต้นแบบนะฮะ แล้วก็ลงเงาไปเรื่อยๆนะส่วนไหนมันหนักแล้วก็ลงค่อยๆลงหนักๆอ่าการใช้สีฝุ่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกละเอียดอีกทีหลังนะว่าการใช้สีฝุ่นเนี่ยมันใช้ยังไงซึ่งสีฝุ่นเนี่ยมันนำมาวาดอ่ารูปภาพเหมือนได้เหมือนมากๆเลยผมจะขึ้นอินเสิร์ตตัวอย่างงานที่ผมเคยทำให้ดูนะ ไป งานก็จะมีประมาณเนี้ยมันเป็นงานที่ทำจากสีฝุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโอเคป่ะอืม อ่ะเรามาต่อขั้นตอนต่อมาฮะผมจะลงเป็นสีพื้นฮะโดยใช้สีเหลืองผสมน้ำอ่อนๆนะฮะแล้วก็ระบายทับไปชั้นหนึ่งแล้วเราก็ลองเทียบดูว่าสีเนี่ยมันใกล้เคียงกับต้นฉบับหรือยังซึ่งเราดูเราเราก็รู้ว่ามันมันยังอ่อนกว่าฉะนั้นเราก็ต้องลงทับไปเรื่อยๆนะฮะแต่ แต่ต้องรอให้สีมันแห้งก่อนนะครับ ให้สีมันแห้งก่อนค่อยลงทับอีกชั้นหนึ่งเพราะว่า ถ้าเราลงทับไปรัวๆๆๆๆๆเนี่ยกระดาษจะเปื่อยนะ เออฉะนั้นก็ตามนั้นเลย แล้วเราก็มาดูเจาะรายละเอียดไปเรื่อยๆว่าอ่ะเราจะเติมส่วนไหนอะไรยังไงอ่ะส่วนนี้เราจะเติมเงานะฮะ พอเราระบายเงาจากสีน้ำเรียบร้อยแล้วเราเราก็ผมจะมาใช้เป็นสีไม้ในการระบายอีกส่วนที่มันละเอียดกว่านะฮะซึ่ง สีน้ำเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้มันอาจจะทำให้น้ำกระจายไปแบบสีคุมไม่อยู่อ่ะเออสีไม้มันระบายส่วนไหนได้บ้างแล้วก็ระบายไปนะโดยการระบายสีไม้เนี่ยเราก็คำนึงถึงน้ำหนักด้วยนะฮะซึ่งส่วนไหนที่มันอ่อนๆเราก็ระบายอ่อนๆ <laughs> ส่วนไหนที่เข้มๆเราก็ระบายเข้มๆจะพูดทำไมเนี่ย อ่ะประมาณ อ่ามันจะมีตัวการ์ตูนข้างในใช่ไหมแล้วก็ระบายไปโดยใช้สีไม้นี่แหละอ่า บอกอีกอย่างหนึ่งนะบอกอีกอย่างหนึ่งการวาดอย่างเงี้ย ถ้าใช้สีไม้แล้วเราจะไม่สามารถใช้สีน้ำทับลงไปได้อีกเลยฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าเราระบายสีน้ำได้พอดีแล้วเหมาะแล้วพร้อมแล้วสำหรับการลงสีไม้ในการจบงานนะเพราะว่าถ้าลงสีไม้ไปเนี่ย จะลงสีน้ำทับเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะว่าสีไม้มันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบ กั้นน้ำไม่ให้ลงไปถึงกระดาษเลยอ่ะเออพอเราระบายลงไปปุ๊บมันเหมือนระบายใส่ใบบัวเออมันจะเป็นหยดน้ำที่เกาะข้างบนเลยอืมซึ่งมันทำไม่ได้แล้วฉะนั้นถ้าเราจะลงสีไม้เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าสีน้ำของเรา ที่เราลงไปเนี่ยมันพอดีเป๊ะพร้อมสำหรับการลงสีไม้แล้วเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อไป แล้วก็จะมาถึงแสงละทำเงาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาทำแสงโดยโดยใช้ดินสอไม้สีขาวนะมา ระบายทำแสงเลยอาจจะเน้นนิดนึงให้สีทั้งหมดมันจางลงแล้วก็ ดูเป็นแบบออกเป็นสีขาวๆเนาะต่อมาเป็นปิดงานแล้วทีนี้เราก็ดูองค์ประกอบรวมๆนะฮะว่ามันโอเคหรือยังนะเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่ง อย่างนี้ อ่ะเป็นไง ก็ดู ว้าวมัน ส่วนตัวเราชอบนะคือแบบ แม่ง น่าหยิบกินชิบหายเลยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายสวัสดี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 
Sweety cornflakes อาหารเช้าแสนอร่อยอุดมเต็มไปด้วยวิตามิน ไฟเบอร์ แร่ธาตุ และใยอาหารสูง ไขมันต่ำ ได้รับการยกย่องว่าเป็นอาหารเช้ามากคุณค่า เพราะมาจากธัญพืชแบบเต็มเมล็ด ทานเล่น ๆ หรือทานคู่กับนม โยเกิร์ต สลัดผลไม้ก็อร่อยสุขภาพดีทุกวัน สั่งซื้อได้ที่